สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการเพาะเห็ดฟางในตะกร้านะครับ โดยอาจารย์อ๊อดเจ้าของฟาร์มมาเองเลยครับ เริ่มแรกนะครับ สิ่งที่เราต้องเตรียมนะครับ ก็คือฟางข้าวนะครับนำฟางข้าวมาแช่น้ำไว้หนึ่งคืน แล้วก็นำขึ้นมาสะเด็ดน้ำให้หมาดๆนะครับ แล้วก็เตรียมผักตบชวาครับ เราจะนำผักตบชวามาเป็นอาหารเสริมนะครับ หั่นไม่ต้องเล็กมากนะครับ เตรียมเชื้อเห็ดครับ นำเชื้อเห็ดมาขูดครับ มายีให้เป็นขุยๆ เพื่อที่จะเตรียมโรยลงในตะกร้าขั้นตอนการเพาะนะครับ ผงกระตุ้นเส้นใยครับ ผงแป้งกระตุ้นเส้นใยนะครับ เราจะมีให้ไปในชุดนะครับ นำมาโรยใส่กับเชื้อเห็ดนะครับ เพื่อที่จะกระตุ้นเส้นใยให้เส้นใยเดินดีขึ้นนะครับ เสร็จเรียบร้อยเราก็จะคลุกให้เข้ากันกับเชื้อนะครับ แล้วก็แบ่งเชื้อมาเป็นกองๆนะครับ เราจะทำหกตะกร้านะครับ เราจะทำหกกอง แล้วแต่ละกองเราก็จะแบ่งออกเป็นกองละสามส่วนเท่าๆกันนะครับ เพราะว่าแต่ละตะกร้าเราจะทำสามชั้นกันนะครับเพื่อนๆครับ หลังจากที่เตรียมเชื้อเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะมาเตรียมในส่วนของน้ำหมักและฮอร์โมนนะครับ น้ำประมาณหนึ่งบัวรดน้ำนะครับ มาผสมกับน้ำหมักและฮอร์โมนนะครับ ที่มีให้ในชุดนะครับ สองขวด เทผสมลงไปทั้งสองขวดเลยนะครับ เพื่อนๆครับ น้ำหมักและฮอร์โมนจะช่วยให้เห็ดเกิดดีและดอกโตดอกใหญ่นะครับ เพื่อนๆครับ เริ่มขั้นตอนแรกเลยนะครับ ก็นำฟางข้าวมาอัดใส่ในตะกร้านะครับ อัดให้แน่นหนาประมาณหนึ่งฝ่ามือนะครับอัดให้แน่นตามด้วยผักตบชวานะครับ โรยให้ทั่วขอบตะกร้า หรือโรยในทั่วตะกร้านะครับ ตามด้วยขี้วัวครับเพื่อนๆครับ เสร็จเรียบร้อยเราก็เอาเชื้อเห็ดส่วนแรกนะครับ มาโรยตรงขอบตะกร้านะครับ เน้นโรยตรงขอบตะกร้านะครับ หลังจากที่โรยเชื้อเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะเอาน้ำหมักและฮอร์โมนที่เราผสมน้ำเตรียมไว้นะครับ มารดให้ทั่วนะครับ เริ่มขั้นตอนที่สองครับเพื่อนๆ นำฟางมาอัดลงตะกร้าเหมือนเดิมนะครับ หนาประมาณหนึ่งฝ่ามือ ทำเหมือนชั้นแรกเลยนะครับ นำผักตบชวามาโรยนะครับ ตามด้วยขี้วัวนะครับ หรือปุ๋ยคอกนะครับ โรยให้ทั่ว เสร็จเรียบร้อยก็นำเชื้อส่วนที่สองมาโรยในชั้นที่สองนะครับ เสร็จแล้วนำบัวรดน้ำนะครับ ที่ผสมน้ำหมักและฮอร์โมนไว้มารดเหมือนเดิมนะครับ เพื่อนๆครับ ในขั้นตอนที่สองหรือชั้นที่สองนะครับ ต่อไปก็ชั้นที่สามครับ ใช้ฟางมาอัดลงในตะกร้าเหมือนเดิมนะครับ หนาประมาณหนึ่งฝ่ามืออัดให้แน่นๆนะครับ โรยผักตบชวาให้เรียบร้อยนะครับ ตามด้วยปุ๋ยขี้วัวหรือปุ๋ยคอกนะครับ โรยให้เรียบร้อยพอเสร็จเรียบร้อยเราก็จะโรยเชื้อเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ตามด้วยน้ำหมักและฮอร์โมนนะครับ รดทับลงไปอีกทีหนึ่งนะครับ พอเสร็จชั้นที่สามนะครับ เราก็จะนำฟางข้าวมาประกบเป็นชั้นสุดท้ายขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ แล้วก็ทำตะกร้าที่สองต่อไป เราจะทำหกตะกร้านะครับ ตะกร้าที่สองเราก็ทำเหมือนเดิมเลยนะครับ ทำเหมือนตะกร้าแรกทุกอย่างเลยนะครับ ใส่ฟางลงไป ใส่ผักตบชวา แล้วก็โรยด้วยขี้วัวนะครับ ตามด้วยโรยเชื้อเหมือนตะกร้าแรกทุกอย่างเลยครับผม รดน้ำหมักและฮอร์โมนนะครับ ทำเหมือนตะกร้าแรก เสร็จเรียบร้อยทั้งหกตะกร้านะครับ ก็มาเตรียมพื้นที่นะครับ พื้นที่การวางตะกร้าควรมีไม้รองก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้ตะกร้าติดพื้นนะครับ แล้วก็นำตะกร้าทั้งหกตะกร้าไปวางเรียงกันครับผม วางเรียงกันเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะทำในส่วนของโครงแปลง เราจะเอาไม้มาเสียบนะครับ ทำเป็นไม้โค้งเพื่อที่จะรองผ้ายางใช้ผ้ายางคลุมแปลงอีกทีนึงนะครับ เรียบร้อยเราก็เอาผ้ายางมาคลุมครับ คลุมให้มิดชิดนะครับ ขุดดินกลบให้ทั่วแปลงให้ทั่วขอบแปลงนะครับ ปิดให้สนิทนะครับ ไม่ให้อากาศเข้า ใช้เวลาเพียง เก้าถึงสิบ วันนะครับเพื่อนๆ เห็ดเราก็จะเริ่มโตแล้วก็พร้อมเก็บได้แล้วนะครับเพื่อนๆครับ โดยเฉลี่ยแล้วการเพาะเห็ดฟางจะใช้เวลาอยู่ประมาณ สิบ วันนะครับ ที่พร้อมเก็บผลผลิตนะครับ นี่ผ่านไปประมาณ เก้าถึงสิบ วันนะครับเพื่อนๆครับ เห็ดก็จะโตประมาณนี้นะครับ พร้อมเก็บผลผลิตได้แล้วครับ ขอบคุณครับ